ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งครับ ป้าเบิ่งรถหน่อยพี่น้องมื้อนี้ป้าเบิ่ง L5018 เสียนัดครับ ผมสวัสดีทักทายไปทางด้านเพจนำเด้อครับเด้อ กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งกันครับ หน้าแฟนเพจสิลองเปิดเบิ่งพี่น้อง เป็นหนึ่งอีกหนึ่งสองทางครับ แล้วก็ไปฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งกันครับ เสียนัดว่าเสีย ทางไว้ แก้หญ้าพี่น้อง เฮ็ดให้ ญาติเพิ่นครับเฮ็ดพี่น้องเพิ่นครับ พอได้เจ้าของเที่ยวนำว่าซั่น แต่ว่าเอาดินคูสาลงมาใส่ ให้พี่น้องไปหาถนนบุญแล้วครับ ว่าสิไล่ คูสาลงมา เป็นถนนพี่น้องจังบ่ได้เอาให้หน้าหลายเพิ่นว่า จักสิได้ซ้ำใดแล้วว่าซั่น หินหลายพี่น้อง หินเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นหิน คันบาดาลก็บ่แม่นครับนี่ครับพี่น้องโอ้ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ครับ บรรยากาศค่ำๆนะพี่น้อง5 โมงแลงนะครับ พอหินละบาดนี่ มาเสียงก็คือนิ่มเลยพี่น้อง โอ้ คือว่าเนาะพี่น้องดินคูสามันเป็นหินดานหินแผ่นครับ ไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้อากาศเปลี่ยนดูเลยพี่น้อง ทรงสีขั้นคอทรงสีไข่แล้วครับบาดนี้ นะเบี่ยงกี่หินเข้ามาหรือที ให้มันคูลงไปให้หน้าร้ายเลยพี่น้องแนวนี้ ดินไหลออกกลางเนาะครับ พื้นที่มันหน่อยก็เฮ็ดไปตามพื้นที่แหล้วครับ ขั้นไถเขาไถนกเขาเนาะพี่น้องกันแบบนี้ ผิดแต่เป็นหางสามพี่น้องมันสั้น มันไปบ่เบิดครับคันหาง ห้ามาก็ไถบ่เข้าพี่น้องหางห้าหางหกก็ได้ อ้าวเฮ็ดไปตามสถานการณ์เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งเอาไปได้เบิดอยู่บ่นี่ ไปกันพี่น้อง ครับเป็นแผ่นแผ่นมาเลยพี่น้อง หินคูสาครับ ถ้าโซนนี่ขุดได้บ่เลิกดอกพี่น้องบ่เกิน เมตร50 2 เมตรเต็มที่ครับ อยู่เป็นโซนเป็นโซนครับ ปวดขาพี่น้องคันพื้นที่แคบๆแนวนี้ มาเป็นแผ่นแผ่นเลยพี่น้อง มื้อนี้ไปก็ต้องมีแหละพี่น้อง ไอ้ถนนเข้าล้อมนะ อ้อมไฮ่นานี่ครับ อ้อมแปลงนาเจ้าของพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นบ่ได้แบกปุ๋ยไกลพี่น้อง นะครับ เพิ่นเฮ็ดยาวเข้ามาข้างในพุ้นพี่น้อง หาต้นไม้หางัวพุ้นล่ะครับ เฮ็ดแฮงบ่ได้เพิ่นว่าทางนั้น ย้านโตนหนองว่าซั่น โอ้ พ้อแต่หินครับ อ้าว เก็บหินพี่น้องบาดนี้ บ่ได้ยามโรตารี่นี่ โอ้ย ยามปั่นพี่น้อง มันฝาสิสอดพุ้นล่ะครับ คันมีหินแนวนี่ ฝาสิสอดหรือแข้วโรตารี่สิหักก่อนล่ะพี่น้อง คันแม่นว่าบ่ออกหนีครับ น้ำหนักบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ คือเก่าพี่น้อง รถน้อยก็ได้ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ